สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะ กินข้าวกับเป็ดพะโล้ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ คะน้า ช่วงคะน้าหน้านี้จะอร่อยนะคะ จะไม่ขม เป็ดนุ่มๆ เดี๋ยวเพื่อนๆ จะว่าเราพากินแต่น้ำพริก กินแต่ส้มตำ ก็กินข้าวเนี่ยค่ะ เป็ด ที่เราชอบมากที่สุดคืออันนี้ ไม่ใช่ค่ะ บุญนภาพากิน ถ้าเราทำคลิปประเภทนี้ AI จะดันให้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับ user ของบุญนภานะคะ ถ้าทำคลิปกิน AI จะดันให้ดีมากเลยค่ะ คลิปธรรมชาติก็ทำได้ค่ะ แต่ไม่เท่าไหร่ค่ะ แล้วแต่ user ใครเนาะ แล้วแต่โปรไฟล์ของใครของแต่ละบุคคล เราเคยทำหลายอย่างแล้วค่ะ คลิปกินดีที่สุดค่ะสำหรับบุญนภา คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย